ครับสำหรับนักวิ่งที่เพิ่งจบโตเกียวมาราธอนไปนะครับอาจารย์มีวิธีการหรือมีแนวทางที่จะทำให้เขาพักฟื้นแล้วก็สามารถกลับเข้าสู่โปรแกรมปกติได้อย่างไรครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าเสร็จมาราธอนเนี่ย ทุกมาราธอนที่เราวิ่งเนี่ยถ้าโดยเฉพาะนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งเต็มศักยภาพเลยนะครับก็คือใช้ศักยภาพในการวิ่งเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในการจบมาราธอนเนี่ยมันจะเกิด กระบวนการที่ร่างกายถูกทำลายไปหลายส่วนด้วยกัน พลังงานร่อยหรอนะครับ ระบบกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อเกิดการฉีกขาดของเส้นใยกล้ามเนื้อเล็กๆนะครับเสร็จแล้ว พลังงานที่ร่อยหรอ ระบบประสาทสั่งการที่ถูกกระแทกซ้ำๆถูกทำงานซ้ำๆก็ล้ารวมทั้งระบบโครงร่างที่ถูกกระแทกตลอดระยะทางของการแข่งขันมาราธอนซึ่งซึ่งแรงกระแทกนั้นเป็นหลายล้านกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญหลังจากที่จบมาราธอน สำหรับนักวิ่งมาราธอนไม่ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นโตเกียว นะครับทุกมาราธอนเนี่ยคุณควรจะมีระยะเวลาในการฟื้นตัวก่อนที่จะเข้ากลับไปสู่โปรแกรมการฝึกซ้อมใหม่นะครับ ถ้าจากที่ผมเรียนรู้มาเนี่ย สัปดาห์แรกเนี่ยแทบจะไม่ทำอะไรเลย นะครับแทบจะไม่ทำอะไรเลยถ้าจะทำถ้าจะทำเป็นไปได้เลยครับลงน้ำครับ ลงน้ำใช้ความเย็นเอ่ออาจจะไม่จำเป็นจะต้องว่ายน้ำเลยนะครับลงแช่น้ำว่ายน้ำเล่นแล้วก็ทำ กิจกรรมการเคลื่อนไหวในน้ำอย่างสบาย นะครับค่อยๆฟื้นฟื้นตัวจากความเมื่อยล้าขึ้นมา เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญหลังหลังแข่งมาราธอนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการเติมสารอาหารรูปแบบต่างๆเข้าไปในระบบ สารอาหารพลังงานอิเล็กโทรไลต์น้ำ โปรตีน เห็นไหมสามสี่ตัวเนี่ยวิตามินสามสี่ตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเสียหายไปใน ไปในกระบวนการของการแข่งขันมาราธอนเพราะฉะนั้นไอกระบวนการฟื้นตัวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปไปจ็อกไปทำอะไรสารอาหารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นตัวเสร็จแล้วพักผ่อนให้เยอะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกกิจกรรมที่ควรทำ ก็คือพักครับ recovery ลงแช่น้ำ ถ้าจะทำเพื่อที่จะ maintain แอโรบิกไว้บ้าง เพื่อไม่ให้แอโรบิกเสียหายไปเยอะก็เป็นกิจกรรมแอโรบิกง่ายๆแต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นแอโรบิกที่ทำไม่ควรเป็นแอโรบิกที่มีแรงกระแทก ครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นแอโรบิกหนักเป็นแอโรบิก light แอโรบิกเป็นแอโรบิก regeneration สัปดาห์ที่สองค่อยๆขยับ แต่ก็ อยากจะเรียนว่าอย่าเพิ่งวิ่งก่อน โดยเฉพาะต้นสัปดาห์ที่สองเนี่ยอย่าเพิ่งวิ่งก่อนค่อยๆขยับเป็นแอโรบิกเหมือนกันเพื่อที่จะไม่ให้ความเสียหายด้านแอโรบิกเนี่ยโดยเฉพาะตัวไมโตคอนเดรียถ้าเราพักเนี่ยไมโตคอนเดรียมันจะลงเร็ว นะครับเพื่อไม่ให้ไมโตคอนเดรียมันเสียหายไปเยอะมากมันเสียหายจากการวิ่งมาราธอนไปแล้วแล้วเราพักหลังวิ่งมาราธอนโดยที่เราไม่ทำอะไรเกี่ยวกับแอโรบิกเลย มันจะทำให้ ไมโตคอนเดรียหายไปเยอะมาก เอนไซม์ไมโตคอนเดรียมันหายไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือพอพอเริ่มสัปดาห์ที่สองเริ่มขยับมีกิจกรรมแอโรบิกนะครับเป็นจักรยาน เป็น elliptical เป็น rowing ที่ไม่มีแรงกระแทกระบบโครงร่าง พอผ่านไปสองสัปดาห์เริ่มเข้าสัปดาห์ที่สามเราจะเริ่มกลับมาซ้อม เราก็จะเริ่มที่ เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม ซี อาร์ ก็คือเริ่มที่ความเร็วปานกลาง แล้วก็เริ่มย้อนกลับมาทำ re-strength conditioning เริ่มกลับมาเก็บ strength conditioning พอครบสามสัปดาห์ปุ๊บเริ่มจะเข้าโปรแกรมการฝึกซ้อมตามปกติได้ เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เรา transition หลังจากเสร็จมาราธอนเนี่ยไม่ใช่พักสามสัปดาห์ สัปดาห์แรกครับที่เป็นเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างพัก สัปดาห์ที่สองเริ่มทำ light aerobic สัปดาห์ที่สามพอพอสัปดาห์ที่สามปุ๊บเริ่มมีโปรแกรมวิ่ง พอเข้าสัปดาห์ที่สี่จึงจะเริ่มเข้าโปรแกรมการฝึกซ้อมจริงจังครับอันนี้อันนี้ที่เราเรียนรู้ในระบบต่างๆ เพราะฉะนั้นหลังวิ่งมาราธอนที่เราควรทำมากที่สุดก็คือพัก ในขณะเดียวกันพักโดยที่ไม่ทำให้ aerobic capacity หรือปริมาณไมโตคอนเดรียลดลงอย่างรวดเร็ว maintain ไมโตคอนเดรีย เสร็จแล้วค่อยไปเริ่มสร้างไมโตคอนเดรียใหม่จริงจังหลังจากที่คุณเสร็จสิ้นจากมาราธอนไปแล้วสามสัปดาห์นะครับ อันนี้คือคือข้อมูลที่เราเรียนรู้นะครับ ไหนๆก็คิดจะวิ่งแล้ว ต้องวิ่งให้มันดีที่สุด Run your best กันนะครับ